แล้วก็อันนี้เป็นผัดหมี่
ครับผม
ผัดหมี่โคราชนี่แหละค่ะ
ครับ
อันนี้นครราชสีมาเดินทางมาไกล่มาก
ใช
ครับผม
ใช่ค่ะเส้นก็คือเส้นมาจากกระโทกนะคะแต่ว่าเราผัดด้วยฝีมือคนนางรอง
ครับ ครับผม อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่มาก็ต้องสั่งเหมือนกัน
มาต้องสั่ง
หนึ่งสองสามไปมาทุกอย่างต้องสั่งหมดแหละครับ
ครับผม ใช่คือน่าจะอร่อยทุกอย่าง
<laughs> อร่อย่
ใช
<laughs> อ่าฮะอันนี้
แล้วก็ต้องผัดหมี่ก็ต้องคู่กับส้มตำ
ส้มตำ อ่าครับผม
อีสานเนี่ยต้องส้มตำ
ครับผม
อันนี้เป็นปูปลาร้าหรือ
ปูปลาร้าค่ะ
แต่ชอบตรงเนี้ยผมชอบเนี่ยไม่ค่อยได้เห็นนานแล้ว
อ่าฮะอะไรฮะ
เนี่ยมะเขือ
อันนี้มะเขือ
มะเขือ
ใช
มะเขื
่
ครับ
อหืนใช่ไหมครับหรือมะเขือเปราะ
ใช่
หายากค่อนข้างหายาก
ถ้าตำส้มตำต้อง
ต้องมี
มะเขือนี้เลยค่ะ
ใช่ใช่ถึงจะอร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อย
ครับผม
คิดถึงแม่เลยนะครับ
เหรอเออดีใจจังเลยได้ยินอย่างนี้
<laughs> ครับผมนะฮะมาที่นี่เรียกว่าอาหารอร่อย
ครบเครื่อง
ครบเครื่องนะ
<laughs> ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวอันนี้คือ
ครับ
อันนั้นเนี่ยเป็นของแถมมาบนโต๊ะให้นะเพราะว่าอันนั้นก็คือไก่ที่เรานึ่งแล้วไก่ที่เราไหว้เจ้าแล้ว
<laughs> อืม
เราก็เอาไปคั่วเค็มเราก็เอามาฉีกฝอยคั่วเค็มซึ่ง
อ๋อ
อืม
รสชาติมันก็จะมาแก้มกันได้อร่อยอร่อย
อ๋อ ครับผมแล้วมี
ถ้าลูกค้ามาในช่วงของการที่เราไหว้เจ้าเราก็จะแถมขึ้นโต๊ะให้ลูกค้า
อ๋อ
ครับผม
ด้วย
อ่า
<laughs>
มาดูอันนี้ดีกว่าครับนี่ อันนี้เป็นอะไรฮะ
อันนี้คือ
<laughs> อันนี้คือต้มแซ่บกระดูกอ่อนค่ะ
ครับผม
ต้มแซ่บกระดูกอ่อนนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนะ
อร่อยรสชาติแซ่บถึงเครื่อง
ครับผม
สมกับให้มาอีสานเลยค่ะ
อื
เพราะว่า
นี่
มครับผม
คนที่มาเที่ยวอีสานเนี่ยเขาจะไม่ได้อยากกินอาหารแบบต้มยำกุ้งอะไรเขาไม่ได้อยากนะเขาอยากกินของบ้านๆเรา
อ่าฮะ ครับผม
แนวบ้านๆแต่คือของเรานี่บ้านที่เป็นบ้านเสาะ
ใช่ค่ะ
อ่า
ค่ะ
รสชาติก็จะบอกอย่างนี้ปลาหิมะก็เป็น
ใช่
ปลานิลแทนแต่ถามว่า
ปลานิล
ครับผม
ราคานี่
ก็ไม่แพงแต่ว่า
จับได้
ค่ะ
รสชาติเรียกว่าอาหารแต่ละอย่างรสชาติที่
หลากหลายความอร่อย
เป็นใช่หลากหลายความอร่อย
ค่ะ
แล้วไม่ได้แพงคืออร่อยสบายกระเป๋า
ครบเครื่องครบครัน อ่าฮะ
ใช
เดินก้าวมาพก500ค่าห้อง400อีก100กินข้าวได้
่
นี่ก็เป็นบรรยากาศของร้านอาหารแต่ว่าที่นี่ก็ใครเผื่อมีลูกค้าที่สนใจอยากพักก็มีด้วยครับผมก็จะมีห้องพัก
มีค่ะค่ะ มีห้องพักอยู่สี่หลังนะคะก็ลักษณะเหมือนกับเป็นคิดว่ามาพักบ้านพี่บ้านน้องช่วยจ่ายค่าไฟฟ้า
ครับผม อ่า อ่าฮะ
แค่นั้นเองค่ะ
ครับเหมือนเป็นญาติมาเยี่ยมมาเยี่ยมกันอะไรประมาณนั้น
เหมือนเป็นญาติมาเยี่ยมใช่ มีจักรยานของลูกเราที่ลูกค้าปั่นเล่นได้มีโต๊ะปิงปองที่เล่นได้มีไม้แบดให้เล่นได้
อ่าฮะ อืม
จะเป็นห้องจัดเลี้ยงประชุม
เป็นห้องจัดเลี้ยงใช่ใช่ค่ะ
เล็กๆในนี้รองรับ
อืมครับผม
ได้ประมาณ
รองรับลูกค้าได้300คน
300 คน
รวมทั้งด้านบนทั้งด้านล่าง
ใช่ค่ะใช่
ครับถูกสัดส่วนแต่เรียกว่ามาแล้วบรรยากาศ เย็นสบายมากสบายตาสบายใจบรรยากาศเป็น
ค่ะ
ร่มรื่น
ธรรมชาติร่มรื่นใช่ใช่
ต้นไม้เยอะมากบ้านเสาะรีสอร์ทนะครับ
ครับผมอย่าลืมนะครับถนนสายบุรีรัมย์นางรองนะครับถ้ามาจากนางรองเข้าบุรีรัมย์ก็ อยู่ขวามือประมาณออกจากสามแยกถนนหักประมาณสัก1 กิโล
ใช่ กิน
ค่ะ
ครับผมหรือว่าก่อนถ้ามาจากบุรีรัมย์ก็อยู่ซ้ายมือนะครับก่อนถึง
ใช่จะเห็นป้ายสีน้ำตาลตัวใหญ่
ใช่นะครับก็แวะเข้ามาได้อย่าลืมนะครับรับรอง ความสุขความประทับใจความอร่อยเจอกันได้ที่นี่กับ
บ้านเสาะรีสอร์ท
ครัว ครับ
กับบุรีรัมย์น่าอยู่ออนทัวร์แล้วเราจะพาคุณไปที่ไหนต่อติดตามกันครับบ๊ายบาย
ครับผม ติดตาม